E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ playlist ในช่วงห้าโมงเย็นกับอีก ยี่สิบสอง นาทีนะคะสำหรับวันพฤหัสวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังเราเริ่มกันที่ไม่พูดหน่อยเหรอนะคะต่อกันที่อยู่ได้แล้วแล้วก็มาที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะปิดท้ายกันที่คนไม่พิเศษค่ะก็ต้องบอกว่าขอให้คุณผู้ฟังที่กำลังเดินทางจะไปดูคอนเสิร์ตพี่มี่ที่เปิดวันอังคารเปิดขายวันอังคารโชว์งานกันวันพฤหัสเออเป็นมิติใหม่ของการขายตั๋วแล้วก่อนดูแป๊บเดียวนะคะแล้วก็แน่นอนหมดกริบนะคะก็ มีคุณผู้ฟังส่งมาว่าสนุกมากดีเก็บความประทับใจเอาไว้มันไม่ได้มีกันบ่อยๆของอะไรแบบนี้นะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะส่วนใครที่เดินทางวันนี้เดินทางวันธรรมดารถอาจจะติดเป็นห่วงๆเมื่อวานไม่ติดเท่าไหร่วันนี้ติดประมาณหนึ่งมันก็วนเวียนกันอยู่เงี้ยแต่ว่าขอให้ฝนไม่ตกก็แล้วกันนะคะอัปเดตสถานการณ์กันนิดนึงค่ะคุณผู้ฟังก็ต้องบอกว่า เออเมื่อเข้าไปดูเขาบอกมูลนิธิกระจกเงาเนี่ยเขาบอกว่าชุดชั้นในยังจำเป็นมากมูลนิธิกระจกเงารับบริจาคชุดชั้นในเพื่อผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เชียงรายนะคะ ก็ คือเสื้อผ้าถามว่าจำเป็นไหมว่ามันก็จำเป็นแหละแต่ตอนนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นเป็นอันดับต้นๆเท่าที่เคยได้ยินเนี่ยนะคะมันจะมีหลายอย่างที่เขาจำเป็นวิกฤตจริงๆเนี่ยชุดชั้นในผ้าอนามัยสบู่ยาสีฟัน ของใช้ส่วนตัว เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าหม้อหุงข้าวอาหารแห้งส่วนของที่มีเยอะแล้วเนี่ยอาจจะยังก่อน ก็คือเรื่องของเสื้อผ้ารวมไปถึงน้ำดื่มเนี่ยอาจจะมันมีเรื่องของค่าขนส่งด้วยถามว่าต้องการไหมต้องการแหละแต่ว่าการขนมันไม่ได้ง่ายถนนบางเส้นก็ขาดเขาอาจจะต้องไปซื้อเอาตรงตรงนู้นเนี่ยนะคะ นอกจากนี้ ก็คือคงอยากได้เอ่อเรื่องของแรงงานอาสาสมัครกันนะคะเพราะว่าต้องการคนที่ไปช่วยรวมไปถึงรถขนของนู่นนี่นั่นก็ต้องบอกว่ามันก็บางคนใจพร้อมแต่กายไม่พร้อมนะคะคุณผู้ฟังถ้ากายไม่พร้อมอย่าไปเอาจริงๆเพราะการไปของกายเรามันอาจจะทำให้คนอื่นเนี่ย ต้องมาดูแลเราด้วยคืออ้อมเนี่ยใจเนี่ยอยากไปอย่างเช่นอันนี้ยกตัวอย่างอยากไปแต่เรารู้ว่าเราไปเราอาจจะไปเป็นภาระให้เขา ยังมีด้านอื่นๆที่เราช่วยได้อะประชาสัมพันธ์ใดๆเราก็ว่ากันไปเช่นกิ่งกาชาดอำเภอแม่สายขอรับบริจาคไฟแช็กเทียนไขไฟฉายพกพาพร้อมถ่านนะคะอันนี้ก็คือขอความ แบบว่า เขาเรียกว่าขอแบบเป็นเขาประชาสัมพันธ์มาถ้าใครทำให้ได้ในจุดนี้ก็ทำดูนะคะส่วนร่วมปันน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะก็จะมีสภากาชาดอันนี้ก็เป็นของไทยพาณิชย์โอนได้นะคะคุณผู้ฟังลองเช็คดูมช.รวมน้ำใจอันนี้ก็โอนได้ก็ลองโอนไปนะคะ ก็อย่าลืมและย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์ มาแล้วนะคะว่าน้ำท่วมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะลงไปไม่ต้องมาต้อนรับนะ แรงงานของทุกคนกำลังสรรพกำลังทั้งหลายไปช่วยพี่น้องผู้ประสบภัยอย่าให้เห็นภาพไปรับเลยนะจะรู้เลยว่าถ้าคุณมีภาพไปรับนายกกันเยอะคุณกำลังขัดคำสั่ง หรือขัดคำแนะนำอย่าไปรับ ปล่อยให้ทำงานทุกคนควรจะทำงานอยู่หน้างานอย่าไปรับนะถูกไหมเพราะเพราะนายกบอกออกปากเอียดออกมาเองแบบนี้เนี่ยจะได้แบบไม่ต้องดึงคนมาให้ทำอะไรไงคนก็จะได้ไปอยู่ในพื้นที่ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะว่าอันนี้ ก็รอดูก็แล้วกัน ว่าจะมีคนฝ่าฝืนคำสั่งหรือเปล่านะคะแต่อีกเรื่องนึงอันนี้ก็จบไปแล้วเรื่องของเชียงรายที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปส่วนเราเองก็ต้องดูแลตัวเองให้การเงินของเรามั่นคงค่ะ มาดูตรงนี้กับการฝากแบบไหนที่ทำให้คุณได้ดอกเบี้ยสูงนะคะสูงแล้วก็สูงแล้วก็สูงแล้วก็สูงกับธนาคารออมสินที่มีให้เลือกออมทั้งแบบระยะสั้นและก็ยาวนะคะกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษแบบเจ็ดเดือนและสิบเดือนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนเนี่ยรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยเมื่อคุณฝากครบเจ็ดเดือนนะคะและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเดือนรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อคุณฝากครบสิบเดือนค่ะคุณสามารถไปเปิดบัญชีขั้นต่ำอยู่ได้ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะและจะฝากเพิ่มเนี่ยก็ครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ฝากได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลโดยบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มนะคะไม่เสียภาษีฝากได้เลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสามสิบกันยายนนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือที่ธนาคารออมสินทุกสาขาเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม ข้าวโพดอบกรอบตอกกี้ตอกกี้ กรอบยกแก๊งอร่อยเอาเรื่อง และน้ำตาลพราว น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพราว
พุทธอกพุทโธเมื่อคืนฟูลทีมนะคะรับไปทั้งหมดสี่สาย เรื่องแบบนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยเหมือนกันนะมีแฟนแล้วปรากฏแฟนไปทำผู้หญิงอีกคนหนึ่งท้อง ในขณะที่เราเองก็ท้องอยู่อ่ะคุณผู้ฟังไปติดตามมาแล้วกันเกริ่นได้เท่านี้แหละไม่ ต้องไปฟังให้เจ้าตัวเขาเล่านะคะติดตามก็ได้สำหรับพุทธอกพุทโธนะคะกับ full team week หน้ายังเจอกันพุทธอกกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มข้าวโพดอบกรอบต๊อกกี้ต๊อกกี้กรอบยกแก๊งอร่อยเอาเรื่องน้ำตาลพราวน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพราวค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
เตรียมตัวลาคุณผู้ฟังพร้อมกับการอัปเดตไปนะคะก็แน่นอนค่ะตอนนี้ถ้าเตือนกันหนองคายเขาบอกว่าปักธงแดงและเตือนมวลน้ำเหนือกับกับน้ำโขงนะคะในขณะที่กสทช.ขอความร่วมมือค่ายมือถือนะคะให้ดูแลสัญญาณที่ให้ใช้งานได้ปกติพร้อมออกมาตรการเยียวยาลูกค้าที่ประสบภัยน้ำท่วมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง move ที่อ้อมว่ามันก็โอเคนะ ช่วยกันดูแลตรงนี้ไปนะคะอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชน ก็ติดตามข่าวกันไปนะคะทาง มันก็มีเครื่องบินนะคะเครื่องบินก็พร้อมไปช่วยแล้วนะคะ ของกองทัพนะคะก็จะเอาแบบเขาเรียกลำเลียงของไปส่งเฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมุ่งขึ้นไปเชียงรายนะคะอะไรที่พอทำได้ทำกันคนละนิดคนละหน่อยค่ะคุณผู้ฟังส่วนมัมหมีที่ขอเพลงลูกหนูสามขวบนะคะหนูน้อยสามขวบมัมหมีส่งมาขอบคุณพี่อ้อมตอนสี่โมงกว่า มัมหมีจะมาขออะไรพี่อ้อมตอนห้าโมงครึ่งมัมหมีใจเย็นกับพี่อ้อมก่อน พี่อ้อมเปิดเพลงลูกน้อยได้วันละหนนะ มัมหมีใจเย็นกับพี่นะสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
ท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมาย ทันได้ฝนกลับรังแก เหยียบดวงใจ ฝนร่วงโรยต้องรักลงเลย ไม่มีรักจริงจากใจ จากผู้ใด แต่เมื่อฉันได้พบเธอ ลมฝนที่ได้เจอมันก็เปลี่ยนไป จากเคย ลมพัดแรงเท่าไร เปียกและบางเท่าใดแต่เมื่อฉัน มี